มาลองดูราคาของใน Carrefour กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Carrefour นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นห้างที่ของถูกที่สุดในจอร์เจียแล้ว เดี๋ยวเรามาสำรวจราคาของกันนะคะ ว่าถูกจริงเปล่า เริ่มจากสินค้าผู้หญิงของเรานะคะ ผ้าอนามัยนะคะทุกคน คูณสิบสามเนาะ จริงๆมันน่าจะประมาณ สิบสามจุดห้า แหละ เอา สิบสาม ดีกว่าจะได้คูณง่ายดี อย่างอันนี้นะคะ เป็นแบบ always เนี่ยที่เราเจอตรงทางด่วนเนี่ย อันเนี้ย สิบเอ็ดจุดห้า แต่นั้นเราซื้อมันเป็นซองเล็กไง อันนี้กี่ชิ้นอะ สิบสี่ชิ้น อืม สิบสี่ชิ้น สิบเอ็ดจุดห้า คิดถึงว่าในแบบเย็นบ้านเราเลยอะ เนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้ประมาณนี้เออ อันนี้น่าจะถูกลงมาหน่อยยี่ห้อนี้นะ ลิเบรส หรอ อ่านไม่ออกเลย <laughs> ประมาณหก หกห้า โอเคอยู่นะ หก สิบสาม หก เป็นเท่าไหร่อ่ะ คิดไม่ออกอ่ะ เออ ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนลองกดเครื่องคิดเลขดูนะ เพราะว่าเราคิดไม่ออกอ่ะ คูณสิบสามมาต่อกันที่โลออนกับครีมอาบน้ำนะคะ นี่ยี่ห้อกาเนีย เรโซนา อ่า นีเวียก็มีนะ นีเวีย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นครีมอาบน้ำเนาะ ราคาครีมอาบน้ำนะจ๊ะ หกจุดเก้าห้า ขวดใหญ่ อ๋อ นี่เป็นของเขาผลิตเองถูกอยู่แล้วนี่พวกนีเวีย โดฟ ให้ทุกคนดูราคาก่อนเผื่อใครคิดจะแบบ เออ มาซื้อเอาที่นี่เอาอะไรอย่างงี้ หรือจะพกมาจากไทยเลย ยาสีฟันนะคะ มีคอลเกตด้วยนะ เออ พาโรดอนแท็กซ์ สิบเอ็ดจุดเก้าห้า เจล อันกระติดเดียว เซนโซได สิบสาม เจล ครีมสระผมนะคะ เอ้ย มีซันซิลด้วย ซันซิลราคาประมาณ หกจุดเก้าห้า นะ สามร้อยห้าสิบ บิน หกจุดเก้าห้า เจล มีหลายสูตรเนอะ แพนทีนก็มีนะคะ ลดราคาอยู่ ประมาณนี้ เอลแซฟ เคลียร์ Head and Shoulder สิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันถูกนะคะ ก็คือเบียร์ค่ะ นี่ราคาเบียร์ เออ หลายยี่ห้อด้วยนะ แต่แบกกลับไทยไม่ได้เสียใจด้วยนะจ๊ะ ราคาเบียร์นะจ๊ะ สามเจลอะไรอย่างนี้ แล้วเธอมาดูตรงนี้ เธอมาดูตรงนี้ เนี่ยจะเป็นเบียร์นอกมั้ง เบียร์นำเข้า ก็ไม่แพงนะ ถือว่าไม่แพง อันนี้คือเบียร์บ้านเขาค่ะ เก้าจุดห้า เจลขวด สองจุดสองห้า ลิตรป้าโชกินยังไงให้หมดคะ เมาตายเลย นี่ สิบเอ็ดจุดเก้าห้า เจลเบียร์ เออ อันนี้คือเขาผลิตเองนะ มันก็เลยถูก เธอขวดแบบบิ๊กเบิ้มมาก สองจุดห้า ลิตรอย่างนี้ กินยังไงให้ไหวคะน้ำเปล่านะคะ ขวด ห้าร้อยมิล ศูนย์จุดเจ็ด เจล แต่มันก็มีหลายแบบนะ มีแบบน้ำแร่ก็มี อ่า อันนี้ขวดใหญ่นะคะ ขวดหนึ่งลิตร หนึ่งจุดสาม เจล มันมีหลายยี่ห้อไง แล้วมันก็ไม่เท่ากันอ่ะ อันนี้น้ำเปล่าผสมเลมอนนะจ๊ะ ศูนย์จุดเก้าห้า เจล น้ำเปล่าก็ประมาณบ้านเราเนาะ เฮ้ย แต่เราว่ายี่ห้อนี้ดีนะ ยี่ห้อเนี้ยโอเค ไม่แพง นี่ ห้าร้อยมิล ศูนย์จุดห้า เจล เจ็ดบาท แปดบาท แล้วก็ขวดเนี้ยเราว่ากำลังดี ขวดหนึ่งลิตร ศูนย์จุดแปดห้า เจล ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งจุดสามห้า เจลนะคะ ประมาณนี้ น้ำเปล่า นี่ส่วนน้ำที่เราชอบที่สุดอะคือน้ำสปาร์เกอร์ ว้าย เอ้ย ฉันจะต้องกินส่งท้ายน้ำ น้ำสปาร์เกอร์ลดราคาถูกมาก จากสองกว่าหรือ หนึ่งจุดเก้าห้า แต่เราต้องจัด ยี่สิบ กว่าบาทนะทุกคน น้ำเนี่ยต้องลองผลิตในจอร์เจีย อร่อยมาก อร่อยทุกรสชาติจริงๆ โดยเฉพาะรสลูกแพรอะไรเนี่ย เออ อร่อย มันก็มีหลายยี่ห้อนะ เราว่าคาฟูถูกจริงที่เราเจอมา มันเป็นห้าง มันเป็น เอ่อ market ในห้างอะ คล้ายๆแบบ market ที่อยู่ในพารากอนอะไรเงี้ย มันเลยบวกไปอีกเนาะ เออ แต่คาฟูได้นะ ราคา ของใช้ของกินในชีวิตประจำวัน อ่ะ อันนี้ไม่เถียง ไม่แพงได้ สมกับค่าครองชีพ อย่างเราๆคนไทยนะคะ ไวน์นะคะ เออ ไวน์ก็ไม่แพงนะ เนี่ย แอลกอฮอล์นี่ถูก ยอมรับว่าถูกเลยแอลกอฮอล์ ถูกเวอร์ ถูกแบบเวอร์เวอร์ มีถึงตรงนู้นเลยนะ แต่เราจะไม่ถ่ายเยอะนะ ขี้เกียจ เดี๋ยวโดนแบน <laughs> เออ ขวดหนึ่งสิบสามเจลอย่างเงี้ย ยี่สิบสี่เจลอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่ สองสามร้อย เกรดต่ำลงมาหน่อยก็ไม่ถึงสิบเจลนะ แต่มันไม่ค่อยอร่อยอะชิมแล้ว น้ำผลไม้นะคะ เก้าเจล สามจุดเก้าห้าเจล วันนี้ของ Carrefour เองก็เลยไม่แพง มีโปรด้วยนะ สองแถมหนึ่งอ่ะ เออ ได้นะ สามจุดเก้าห้า อะไรอย่างงี้ เออ ได้ หกจุดห้า น้ำเชอรี่ น้ำส้ม ห้าจุดสี่ห้า ช็อกโกแลตชั่งกิโลนะคะ เน้นๆนะว่าชั่งกิโลนะ เราจะหยิบเท่าไหร่ก็ได้ เออ มีหลายราคา ถือว่าโอเคนะ โลหนึ่งสี่สิบแปดเจล โลหนึ่งสิบเก้าเจล โลหนึ่งยี่สิบเก้าเจล อย่างเงี้ย มีหลายแบบ มีหลายแบบ ได้อยู่อันเนี้ย เหมาะกับการเป็นของฝากนะคะ ที่ไม่แพงมาก แล้วก็เป็นช็อกโกแลต มีหลากหลายนะคะ หลากหลายแบบหลากหลายราคา เหมาะกับการซื้อไปเป็นของฝากแนะนำที่ Carrefour เลยนะคะ เออ ของมันเยอะดีเว้ย นี่นี่ โอ้ยดีอ่ะ สิบสี่ก็มี สิบสี่ สิบเก้า สิบเอ็ด เอ้ย มีลูกอมด้วย โอเคนะคะ หาของที่ถูกเจอวันสุดท้ายนะ มันดีแบบนี้ มาดูพวกชานะคะ หกเจล เจ็ดเจล จะบอกว่าชาให้ไปที่ตุรกีเมืองแห่งชานะคะ ตุรกีชาถูกมาก กล่องแบบเนี้ยกล่องละยี่สิบ ยี่สิบมีอ่ะ ยี่สิบสามสิบมีอ่ะ ลองส่องราคากันดูนะคะเพื่อนๆแต่ชาเขาเยอะนะ สามเจลอะไรอย่างงี้ สองเจล สามเจลมี นี่มีแถมแก้วด้วยโปรโมชั่น ชาเขียว ห้าเจล noodle นะคะ มาม่า พอจะกินได้นะ เหมือนคล้ายๆรสหมูสับอ่ะ เออ ได้อยู่ จืดๆ แต่เป็นแบบจืดๆ เค็มๆ แบบหมูสับอ่ะ พอประทังชีวิตไปได้นะ สองเจล สามเจล เอ้ย เรากินแบบประมาณอย่างงี้มั้ง สองเจลกว่า โอเคนะ มันอิ่มมาก เอ้ย เรากินแบบนี้ สองจุดสี่ห้าเจล อิ่มนะ มันได้เยอะ แต่มันไม่มีอะไรแล้ว นอกจากมาม่ากับแผ่นอะไรไม่รู้กลมๆ แล้วก็เนื้อแบบ <laughs> เนื้อเล็กๆ แบบเป็นซองก็ได้นะ หนึ่งจุดสองห้า นี่นะคะ มาม่า หลายรสชาติ นี่มีข้าวด้วยนะคะ ไรซ์ หนึ่งกิโล สองจุดแปดห้าเจล นี่ แล้วก็เป็นอะไรอ่ะ เราไม่รู้จักอ่ะ นี่นะคะ สี่จุดสามห้า เจล เป็นข้าวแบบ อ๋อ ข้าวที่มันจะพองๆที่เราบอกว่ามันเหมือนเม็ดอะไรนั้นหรือปะ อันนี้เส้นนะคะ เส้นต่างๆ พาสต้า พาสต้า สองจุดสี่ห้า เจล เป็นกิโลเนาะ เขาขายเป็นกิโล แต่ไม่ต้องซื้อถึงโลก็ได้นะ แล้วแต่เราจะตัก เขาก็จะชั่งให้ เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละ น้ำมันนะคะ เก้าจุดสามห้า มันเป็นน้ำมันจากดอกทานตะวันหรือเปล่า แปดเจล แปดเจล ราคาจะพอๆกันไม่แข่งขันกันมากเนาะน้ำมัน แปดเจล เก้าเจล นี่ ราคาโยเกิร์ตนะคะ ขวดขวดนี้ไม่ใช่นมเปรี้ยวนะ แต่เป็นโยเกิร์ต เป็นโยเกิร์ตผสมไส้อะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่ รสชาติได้อยู่ ต้องซื้อที่มันมีรสชาติ เป็นสตรอเบอรี่ เป็นราสเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยได้ โอเค ลดราคาพอดี ไข่ไก่นะคะ เฮ้ย มันมันกระพริบอ่ะ ห้าจุดสาม สี่จุดเก้าห้า ไข่สีขาวเป็นไข่ไก่นะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ อันนี้เป็นแผงเท่าไหร่อ่ะ ห้าสามสิบห้าฟอง สิบห้าฟอง เจ็ดจุดเจ็ด อันนี้เป็นแบบสิบสองฟอง แต่ก็มีไข่สีเนื้อแบบบ้านเรานะ แล้วแต่จะเลือก เออ เขาขายเป็นสิบห้าฟองด้วย นี่มันก็จะมีไซส์นะคะ ไซส์ L ห้าจุดสี่ เจล สิบฟอง ไซส์ M ก็ลดหลั่นลงมานะ ไซส์ S สี่จุดเก้า มันเป็นไก่แบบต่างกันเนาะ นมนะคะ สี่จุดห้า เจล ขวดใหญ่อยู่นะ สี่จุดห้า สี่จุดห้า สี่จุดหก ไม่ต่างกันมาก อันนี้เป็นแบบเป็นกล่อง มีแบบแปดเจลด้วยนะ เป็นอะไรอะนมเด็กเหรอ หนึ่งจุดเก้าเก้า นี่คือลดแล้วนะคะ ขวดเล็ก ราคาพุดดิ้งนะคะ หนึ่งจุดสี่ห้า ลดแล้วนะ หนึ่งจุดสี่ห้า อันนี้สามแถมหนึ่งนะ ต่อชิ้นนะ ไม่ใช่ต่อแพ็คนะคะ เฮ้ย เราไปกินที่ตุรกีแปดบาทเองอะ สี่ลีลาตุรกี เออ อันนี้ประมาณยี่สิบ แต่ก็ได้อยู่แหละ จ่ายจ่ายไป เม็ดทานตะวันนะคะ มีหลากหลายเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแบบกระเทาะเปลือกแล้วปะ เลยแพงขึ้นมานิดนึง แต่นี้น่าจะแกะเอง มีพีนัท ป๊อปคอร์นนะคะ หนึ่งจุดหกห้า เจล แล้วว่าที่นี่เขาไม่ค่อยกินขนมขบเคี้ยวกันหรอ มันไม่ค่อยมีเลยอะกำลังหาแบบ snack snack มันมีอยู่ shelf เดียว มีแค่เนี้ย เออ อันนี้น่าจะเป็นชิป ขนมปังเหรอ ขนมไม่มีอย่างบ้านเราเนาะ กินจนไตพังอะไรอย่างงี้ <laughs> แซวนะคะ เน้นถั่วอะไรเงี้ย เน้นเน้นแบบขนมมีประโยชน์อะแครกเกอร์ นี่ไงเจอแล้วมันฝรั่งเลสนะคะ สี่จุดสี่ห้า เจล หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัม แต่มันมีไม่เยอะ มีไม่หลากหลายยี่ห้อไง ถุงเล็กนะ ศูนย์จุดเก้าห้า เจล ถุงนี้ ศูนย์จุดห้า ถุงจิ๋ว ถุงจิ๋ว โอ้ยมีแค่นี้เองอะขนม ไม่เยอะเลย Pringles นะคะ เก้าจุดห้า เจล ประมาณนี้ขนม มีนิดเดียว น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับราคาของนะ เราก็หาของที่เราแบบควรต้องใช้ตอนเรามาเที่ยวอย่างเงี้ย ที่จริงอะมันมีมากมายก่ายกองเลยนะ มีถุงขยะอะไรอย่างเงี้ย น้ำยาล้างห้องน้ำมีหมด แต่เราไม่ได้ขนาดนั้นไง เราก็เอาที่เราจำเป็นต้องใช้ตอนเรามาเที่ยวอย่างงี้นะ ใครจะซื้อของนะคะ เราแนะนำที่คาฟูเลยนะคะ ส่วนมินิมาร์ทอื่นๆ มันก็มีแหละ มันก็แพงนิดนึง ก็เอาที่เราสะดวกแล้วกันเนาะ แต่ว่า แนะนำไง เออ ถูกๆ ของฝากอะไรอย่างงี้คาฟูราคาประชาชนแน่นอน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋าแล้วไปสนามบินกันนะคะ